สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆนะครับ ผมอาจารย์หนุ่มเศรษฐีนาคราชนะครับ ตอนนี้ก็อยู่แถวในป่า บริเวณนี้นะครับ ด้านหน้าจะเป็นเขาเรียกอะไร หมู่บ้าน สิรินยาหรือหมู่บ้านบานเย็นนะครับ ตรงนั้นนะครับ คือพูดง่ายๆว่า โรงพยาบาลอนันต์นะครับ เส้นนี้เส้นมาที่โรงพยาบาลอนันต์เพราะบ้านผมก็อยู่แถวๆนี้แหละครับ ปิดแล้วมัน อยู่ในป่าก็ จะปิดตามเทรนด์หน่อยครับตัวช่วงนี้ก็ได้โควิด-19 เนาะ พอปิดแล้วมันก็ไม่ค่อยถนัดนะใส่แล้วมันก็ยังจะกระเด้งลงครับนี่ครับวันนี้ผม เสียงไม่ค่อยมีด้วยเพราะอันนี้ปิดเอาออกเลยก็ได้ครับ เฮ้ยโล่งเพราะตอนนี้อยู่คนเดียวครับไม่ได้อยู่ห่างไกลกับใคร พอปิดแล้วมันพูดแล้วมัน เสียงไม่ออกนะครับเพราะว่าไอ้ผ้ามันไปบัง ครับตอนนี้ก็อยู่ในบรรยากาศก็เรียกท้องทุ่งเลยอยู่คนเดียวนะครับเขาเรียก social distancing แน่นอน เพราะไม่มีใครครับบริเวณรอบๆมีผมคนเดียวผมมาแต่เช้าครับ เพราะว่ามาแต่เช้ามาอยู่ เขาเรียกมาพามาเที่ยวในป่าครับก็คือมาเชิญชวนปลูกป่ายุค 5G เพื่อสร้างเมืองอุดมสมบูรณ์แบบร่วมกันนะครับอันนี้ก็ พอดีเห็นต้นสะเดานะครับยอดมันกำลังได้นะครับ ก็ถือว่าเอาไปเนี่ยไม่ต้องไปเด็ดกินเยอะครับเอาไปสัก 2-3 ยอดนี้ก็พออิ่มละเราไม่ต้องไปทำลายมันมากมายพอเด็ดปั๊บเดี๋ยวมันก็แตกอีกนะครับเอาไป 2-3 ยอดกินเหลือเฟือครับสะเดานี้มันก็มีประโยชน์นะกินแล้วมันมีประโยชน์ครับมันรสชาติมันจะขมๆคนสมัยก่อนก็กินกัน คนสมัยนี้ก็กินครับสมัยก่อนก็กินสมัยนี้ก็กินเพราะว่ากินแล้วมันพูดง่ายว่ามันขมๆนิดๆมันเป็นยาระบายนะครับช่วยระบาย เป็นอาหารนะครับอาหารจากธรรมชาติแล้วก็ไม่ได้มีสารเคมีอะไรนะครับ วันนี้ก็มาพูดคุยกันยามเช้าๆนะครับ กับบรรยากาศเช้าๆบริเวณนี้นะครับ Social Distancing แน่นอนเพราะว่าห่างไกลจากโรคร้ายภัยร้ายโควิดนะครับอยู่คนเดียวไม่ได้อยู่ใกล้กับใครนะครับไม่ได้มาแพร่เชื้อกับใครนะครับ นี่คือเป็นบริเวณโดยรอบนะครับเดี๋ยวพอกลางวันก็แดดจะจ้านะครับแดดก็จะทำการ อะไรกันนะ คือมาฆ่าเชื้อโรคโดยอัตโนมัตินะครับเขาเรียกมันเป็นธรรมชาติไม่ต้องไปซื้อแอลกอฮอล์ให้ปวดหัวนะครับ ผ้าก็แทบจะไม่ต้องปิดเลยถ้าเกิดเราอยู่กลางป่านะครับจะอยู่คนเดียวเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ยปิดคือปิดกันแสงแดดกัน UV นะครับมันที่เราปิดกันนะ ที่เขาปิดผ้าปิดจมูกกันนะคือเราปิด2อย่างคือปิดป้องกันไวรัสเข้าตัวเรากับป้องกัน เราไม่รู้ว่าใครมีเชื้อไหมคือป้องกันเชื้อมันแพร่กระจายออกไปนะครับนี่คือการปิดจมูกการที่เราเหมือนว่าอยู่ในเมืองมันอยู่กันรวมตัวกันเยอะแยะนะครับใช่ไหม พอเชื้อมันแพร่กระจายไปมันมีโอกาสที่จะติดคนอื่น ถ้าเกิดคนเป็นนะคนที่ไม่เป็นก็มีโอกาสที่เชื้อจะได้รับเข้ามาเพราะงั้นจึงมีผ้าปิดจมูกมาปิดจมูกกัน แต่ถ้าอยู่กลางป่ากลางไร่กลางท้องทุ่งห่างๆกันนะครับ บางทีเราไม่จำเป็นต้องปิดนะครับเพราะถ้าปิดไปมันจะหายใจไม่ออก แล้วก็พูดกับมันก็ยุกก็ยุกยุกยุกผมเลยเอาออกเลยเพราะมาอยู่คนเดียวนะครับ ก็คือ เนี่ยก็คือยอดไอ้นี้ยอดนี้มาพอดีเดินมาแล้วก็มาเจอยอดนี้พอดีครับก็เลยมาเก็บก็เรียกยอดไอ้อะไรนะ ยอดสะเดานะครับ ก็บรรยากาศยามเช้าๆนะครับก็มาพูดคุยกันเดี๋ยวจะ มา นี่ครับบรรยากาศทั่วๆไป โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันทีนึงนะ ไม่รู้จะนึกว่าพูดอะไรก็คือมาทักทายกันยามเช้าๆนะครับ สวัสดีครับ